สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกณฑ์เราอยู่ที่ไหนครับน้องเกณฑ์ Holiday Inn อะไร วา นานาวา <laughs> เราอยู่กันที่ Holiday Inn Vana Nava Hua Hin นะคะ เป็นโรงแรมที่มีอะไร
มีสวนน้ำ
มีสวนน้ำมีวิวที่สุดยอดมากนะคะ วันนี้จริงๆเราเคยมาแล้วที่นี่
สองรอบแล้ว
ได้ แต่ว่าอันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรที่สนุกสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมีอะไรใหม่ไหม
สนุกว้าวเหมือนเดิมแน่นอน
โอเคไปเลยไหม ไป
รักยังไง ก็ฉันนั้นเป็นแค่คนขี้อาย อยากบอกรักแต่ดันติดตรงที่ใจ
อะไรไปไหน
จะไปแล้ว
ไปเล่นก่อน <laughs> ยังไง
มาถึงแล้วนะคะ เราก็กดลิฟต์ขึ้นมาเช็คอินที่ชั้นล็อบบี้หรือชั้น L นั่นเองนะคะไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะชั้นล่างแค่แบบรับส่งของแค่นั้นเองนะคะ แต่หลายคนคงจะเดาใช่ไหมว่ามาถึงแล้วเราจะต้องพุ่งตรงไปที่สวนน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะหรือไปดูห้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่เลย เราขอกินก่อน
อ้าว <laughs> สังงั้น
คือจะบอกว่ารอบนี้อย่างที่บอกว่าเรามาอัปเดตใช่ปะสิ่งที่ใหม่ ๆ ก็คือนี่เลยค่ะ ทะเลบาร์
อ๋อ
ครัวซองได้ข่าวว่าเด็ดมากด้วย
เหรอ
ต้นชิ้นละ 60 บาท
อ๋อ ชิมเลยไหม อะไร ไม่กิน
เราต้องชิมแล้วล่ะ
จะไปไหน ฮะ
ไปแล้วนะ
จะไปเล่นน้ำแล้ว
ครัวซองเขาน่ากินมากนี่แอลมอนด์80 บาท วานิลาสตรอเบอรี่80 บาท
เหรอ เดี๋ยวมีเด็กจะเล่นน้ำ <laughs> ฉันเล่นนะ นี่เขามีไอติมด้วยนะแอน นี่
และไอติม
เป็นเจลาโต้เหรอ โอ้ ปกติเจลาโต้กินยังไงที่ถูกต้องไหม เราขอเขาชิมไปเรื่อยๆจนเราอิ่ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ อ๋อ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวรีบๆสั่งแล้วไปกินกันก่อน
เที่ยวสวยๆจากสื่อรอบๆตัวความรักในแบบของผมคือการแบ่งปันความสุขให้ครอบครัว
จะร่องเรือไปลำน้ำที่อุทยานชมวิวบนชาย
มาแล้วนะคะ
มาถึงก็กินก่อนจริงๆค่ะ แม่ นี่มีไอติมด้วย อ๋อ นี่เราก็วิวสวยมากจะบอกให้ ด้านหลังเรานี่เป็นสถานีรถไฟนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูวิว จากตรงนี้นะคะมองเห็นทะเลด้วย นี่ส่วนสถานีรถไฟนี่เป็น หนองแกนะคะ หนองอะไรนะ หนองแกเนาะ ส่วนวิวอีกด้านนะคะ นี่โอ้โหเป็นวิวภูเขา
ขอบคุณโลกใบนี้ที่เราได้ทำตามต้องการก็แค่ชีวิตและการเดินทางไกลบันทึกเรื่องราวไว้มากมาย แค่อยากแบ่งปันรอยยิ้มเติมเต็มชีวิตให้ตัวของเรา ไม่ว่าขึ้นเขา
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอะไรคะ
Two bedroom suite ค่ะ
Two bedroom suite อ่ะไปดูกันเลย ห้องนี้จริงๆเนี่ยเข้ามาจะเป็นโถงห้องอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นแบ่งเป็นซ้ายและขวาคือ 2 ห้องในห้องเดียวอ่ะพูดอย่างนี้ อันนี้เราเหมาเลยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น two bedroom suite ไปดูห้องนอนแรกก่อน อ่ะเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปอู้นี่เป็น living อ่ะ โอ้โหเกณฑ์เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เกณฑ์เข้าบ้านเข้าบ้านไปโอ้นี่นี่นี่กายกายกายปาเป้ากาย
โอ้โห
เออใจเย็นใจเย็น
แล้วก็มีนิทานให้เด็กๆด้วยนะนี่เรียกว่าเอาใจจริงจัง
โอ้โหนี่นี่ คือตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นโซนที่เป็นแบบ living area เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือจะมีทั้งแบบมีเป็ด <laughs> มีของเล่นให้ มีกระโจมเจเต็นท์นะฮะ มีระเบียงออกไป สามารถ take view ตรงนี้ได้
มองเห็นวิวทะเล
นะนอนเล่นได้นะคะ นี่วิวทะเลตรงนี้เลย
นะคะ
นะ ส่วนตรงนี้มีของเล่นเล็กน้อย ซึ่งกายกำลังปาอยู่ไม่เห็นได้เลย กั้นโซนห้องนอนด้วย นี่นี่นี่อันเนี้ยมีปิดได้นี่แอนปิดให้ดู อย่างงี้สมมุติว่าจะนอนนะ
ก็คือกลางคืนนอน โอ้โหเด็กๆบินเลย
ปิด แล้วจะนี่ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อย <laughs> นี่ห้องนอนนะคะ นี่เป็นเตียงของคุณพ่อคุณแม่นี่
วิวโอ้
อุ้ยเกณฑ์มาดูเร็วเกณฑ์นี่เป็นวิวของสวนน้ำนี่เขามาเล่นเต็มเลย เกณฑ์มาดูเร็ว เกณฑ์มาดูเร็ว อยากเล่นไหมอยากเล่นแล้ว อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรฮะ เสียงอะไรฮะใครทำอะไร <laughs> ไปดูห้องน้ำกัน ไปดูห้องน้ำกัน
นี่ประตูนี้ก็ยังปิดได้อีกนะ
อ๋อตรงนี้เปิดปิดได้
คะ
นี่ตรงนี้มีห้องน้ำสำหรับขับถ่ายและอาบน้ำด้วยนะ
โอ้
นี่ ตรงนี้ก็คืออาบน้ำได้ขับถ่ายได้หนึ่งห้องก่อน อันนี้เป็นที่ตั้งสัมภาระนะ ตู้เสื้อผ้านะ
ก็มีพวกของใช้ครบครันเนาะตู้เซฟอะไรอย่างนี้แล้วก็มี
แล้วก็ อันนี้มีอ่างด้วย โอ
ห้องอาบน้ำอ่างอาบน้ำนะคะ
มีอ่างน้ำนี่
มีห้อง shower แล้วก็แยกโซนเป็ดโซนแห้งโซนเปียก
แบ่ง โอเค ส่วนเปีย
ลิ้นพันกันลิ้นพันกัน
ส่วนเปียอันนี้เป็นภาษาอะไรส่วนเปีย เปิดตู้เสื้อผ้าให้ดูนิดนึงมีไงบ้าง มีตู้เซฟเนาะ
มีตู้เซฟนะคะ แล้วก็จะมีนี่เตารีด bathrobe มีรองเท้า
นี่ มี bathrobe นะมีร่ม มีอะไรแล้วนะ ก็
ครบ
สมบูรณ์ อ่ะ เกสขา น้องเกส พาไปดูห้องนู้นหน่อย
นี่เดี๋ยวเราขอแอบแทรกนิดนึงเผื่อใครก็จะบอกว่าถ้าสมมุติเราอยากได้พักห้องนี้ก็ได้นะ
อะไรอะไร
ก็แค่แบบเหมือนห้องนอนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือส่วนนี้สามารถเปิดเป็นห้องนอนเดียวก็ได้
อ๋อ
ถ้าใครมาแบบอยากได้ห้องสวีทหรูๆแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือจะพักห้องนี้เป็นต้นไปแต่ของเราก็คือเปิดอีกห้องนึงซึ่งมันเป็น connecting กัน
ก็คือเป็น two bedroom suite ก็อย่างนี้นะคะ
Two bedroom
นี่ก็คือเข้ามาเจอห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำเตียงสำหรับเด็กๆนะคะ 2 เตียงแล้วก็
ใช่แล้วมีเตียง twin
มีโซฟาให้นั่งเล่นด้วย
ใช่
นะคะ แล้วก็มี
มองวิวทะเลเต็มตาเลย
ระเบียงมอง ทะเลได้นะคะ โอเคแบบนี้เลย
เย้
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชม อะไรอะ rooftop ของเขา
สระว่ายน้ำแล้วก็ rooftop ของ
เขาเรียกว่าอะไรนะวานานาวาสกายด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น 26 นะคะ เป็นสระว่ายน้ำของเขา
โอ้โหสระว่ายน้ำที่นี่สวยจริงๆอะไร
ตรงนี้หนูจำได้
เออ
คือหนูจะไม่ใส่ชุดนางเงือก
เออ <laughs> อันนี้มีคลิปในตำนานของเราอยู่นะเนี่ย
จะบอกว่า 30 กว่าล้านวิวนะคะดูที่นี่เลย
<laughs> ไปหาดูได้นี่โอ้ยสระว่ายน้ำนี่วิวสวยมากจริงๆอ่ะ
คือเป็น Infinite Age
เออ โอ้โหวิวสวยจริงๆเจ้าเกณฑ์ทนไม่ไหวแล้วเอาหนาวไหม หนาวไหม หนาวนั่งลงก่อนเกณฑ์นั่งลงก่อน ตอนนี้น้อง โอ้ <laughs> เอาเป็ดมาด้วยเหรอกาย สระว่ายน้ำที่เนี่ยหนาว <laughs> นะเย็นเหรออ๋อยิ้มสิ ยิ้มสิอ๋อ เป็นยังไงคะ วิวดี
วิวดีแต่ที่เนี่ยน้ำหนาว
<laughs> ไปสระนู้นกันไปสำรวจสระนู้นกัน โอ้ตรงนี้มีสระเด็กด้วยซ่อนอยู่นะ มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ ไหนลองดูที่กายหนึ่งสองสาม โอ้โห เกณฑ์มาแล้วเร็วไปสไลเดอร์เร็วสไลเดอร์ลงมาเร็วสนุกสนุก หนาวพอกันแต่ในอาสานี้ปลอดภัยดี
วิวที่นี่นะคะ เหลือกินเหลือใช้เลยที่เขาบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่นะ สวยที่สุดในหัวหินนะ จะบอกว่าไม่เกินจริง
โอ้สวยจริงนะเห็นทะเลเลยอ่ะสวยมากเลยแอน
ค่ะ
วิวอ่ะสวยมาก <laughs> นี่มีเด็กไปอยู่ใต้นี้อ่ะเป็นผู้ช่วย หลอกน้องหลอกน้องว่าลงมาจากสไลเดอร์เจนทำอะไรฮะ
อะไรนะ
<laughs> เอา เอาแผนกอะไรสักอย่าง
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วานานาวาสกายก็คือเป็นสกาย
นี่เขามีเป็นสกายวอล์กด้วยโอ้โห ตรงนี้สูงไหมเกณฑ์ดูสิโอ้โห มันดูสูงมากเลยนะเนี่ย เสียวไส้ไหมเสียวหน่อยๆนะ
ชั้น 27อะค่ะ
นี่จากชั้น 27 ของโรงแรม Holiday Inn Vana Nava เนี่ยแหละ
ว้าว
ชิว
ดูชิวๆนี่มองเห็นสวนน้ำเลยนะ
ที่นี่นะคะเขาก็สามารถสั่งอาหารมาทานกันได้ด้วย
นี่วิวสวยมากเย็นนี้เราก็จะทานกันที่นี่แหละนะโหวิวทะเลด้วยนะคะนี่
ใช่แล้วค่ะ
ว้าวอาหารน่าทานทุกอย่างจริงด้วย
ขอบคุณโลกใบนี้ที่เราได้ทำตามต้องการก็แค่ชีวิตและการเดินทางไกลบันทึกเรื่องราว
มาที่นี่นะคะก็อย่าลืมมาที่ Buddha Kids Club นะคะ อยู่ชั้น 5 ดีไหมเกณฑ์นะคะ ที่นี่นะเขาช่วงนี้เปิดเป็นรอบๆนะคะ ก็ต้องมาถึงแล้วจองรอบก่อนนะ ตอนนี้เรารอเขาทำความสะอาดอยู่ก็รอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเข้าไปลุยกัน
ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Kids Club เรียบร้อยเกนจะขึ้นไปเล่นให้ดู โอ้โห อัดคลิปด้วยครับโอ้สไลเดอร์โอ้ยไปข้ามไปฝั่งนู้นเหรอป๊าป๊าจะข้ามไปยังไงโอ้แล้วป๊าป๊าจะไปยังไงไปได้เปล่า ทำไงดี นี่นะครับเกณฑ์มาตรงนี้แล้วเหรอโอ้เกณฑ์เหรอ สนุกมากเลย เดี๋ยวน้องกายจะมาสไลเดอร์ให้ดูนะไป นี่ เรามารอกันโอ้โหตรงนี้เป็นบ่อบอลโอ้ตรงนี้เด็กๆสนุกกันมากเลยนะเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วเกณฑ์ดูเฮียกายแล้ว วู้ใครบอกให้เอาตูดลงเอาหน้าลงมา <laughs> ลูกบอลไม่สามารถทะลุไปไหนได้เพราะว่ามันมีตาข่ายอยู่ นี่โอ้มีเตะบอลด้วยหลังจากโดนกายเตะบอลอัดแล้วนะฮะ ช่างภาพก็มึนเล็กน้อย โอ้ยเกณฑ์มาทำอะไรเนี่ยอู้หมุนหมุนเหรอ ฮะ
หมุนเองไม่เป็นต้องใช้
โอ้ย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 ห้องของเล่นเขามีกิจกรรมเยอะพอสมควรเลยนะก็มีกิจกรรมที่มีเสียค่าใช้จ่ายบ้างนะอย่างเช่นการทำกระปุก อะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นแบบ ระบายสีปูนปลาสเตอร์ หรือทำถุงผ้านี่นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของเล่นพวกพัฒนาการต่างๆอะไรอ่ะเกณฑ์นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้นี่อ๋อนี่มีของเล่นไม้ด้วยเนาะ ทำยังไงไหนทำให้ดูหน่อยสิ ไหนทำให้ดูหน่อยได้ไหมยังไงดี นี่ไงใส่ตรงนี้วางนี้ โอ้ยมองไม่ทันเลยอ่ะโอ้เร็วเกิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้มีรางด้วยนะ
โอ้มีต่อรางข้างบนอีก
เฮ้ยเราเจอสไปเดอร์แมน ปล่อยใยให้ดูหน่อย ปล่อยใยให้ดูหน่อย <laughs> เกณฑ์จะปล่อยลูกแก้วแล้วนะทุกคนดูวู้วู้วู้อ้าวติดตรงนี้
<laughs> ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> อย่าเตะกันเองอย่าเตะกันเองนะ
หมดเวลาแล้วนะเกณฑ์สนุกไหมไหนมาบอกหน่อยสิ ฮะ ยังไม่ยอมออก <laughs> ดิ้นดิ้น เดี๋ยวสนุกมากเหรอ ฮะสนุกไหม ฮะ สนุกโอ้
เหงาจะมีเราบอกรักเธอผ่านการเดินทาง
ไม่รู้ว่าควรแสดงความรักยังไง ก็ฉันนั้นเป็นแค่คน
มื้อเย็นนะคะใครจะเชื่อบ้างว่าโรงแรมระดับนี้จะมีหมูกระทะปะ
<laughs> หมูกระทะป้าปูอ๋อมีผักให้ตักฟรีนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
น้ำจงน้ำจิ้มตักกันเอง
ผัดเป็นชุดเซตนะจ๊ะ นั่ง
แลดู
ปิ้งในห้องแอร์
เออไม่ต้องทนร้อนด้วยสบาย
ค่ะเตาใหญ่
<laughs>
บอกฉันมาหน่อยวันนี้ไปที่ไหน
ขอบคุณโลกใบนี้ที่เราได้ทำตาม
เช้าอีกวันแล้วนะคะรายอาหารเช้าที่นี่ต้องบอกว่าเยอะแยะอลังการเลยนะคะ
มีของกินเยอะมากเลย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีมุม Kids Corner ด้วยให้เด็กๆแบบ
โอ้ Kids Corner อ่ะ
ทำเป็นโต๊ะเตี้ยๆให้เด็กๆ enjoy เรื่องอาหาร
ไหนดูซิ โอ้ก็จะมีอาหารที่แบบ friendly กับเด็กหน่อยนะ นี่พวกข้าวผัดสปาเกตตี้อะไรง่ายๆ โอ้มีคงคัพเค้กค่ะ
แล้วดูแพนเค้ก้สีสันน่ารักชวนเด็กทานมากเลย
โอ นี่โอ้นี่น่ารักมากเลยโอ้โหน่ารักจริงๆอ่ะ
เอาไหมคะ อ้าวโอเค
นี่แล้วก็เป็นอันนี้เป็น นี่เลยโอ้เอาใจเด็กสุดๆจริงๆตักกินเลย
สปาเกตตี้กัน
อร่อยไหม อร่อยไหมเยี่ยมไหมโอ้เยี่ยม
ไม่เก่งแสดงไม่เป็นทำได้เพียงก้มหน้าค้นหาแหล่งท่องเที่ยวสวยๆจากสื่อรอบๆตัวความรักในแบบ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ TT Spa ที่ชั้น 6 ของโรงแรมนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีโปรแกรมนวดเท้ากันค่ะ
นี้ไปที่ไหน
ขอบคุณโลกใบนี้ที่ให้เราได้ทำตามต้องการก็แค่ชีวิตและการเดิน
โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมอะไรนะคะ
นวดเท้า 60 นาทีค่ะเราก็จะมานั่งชมวิว
อ๋อ อ่า
สถานีรถไฟแบบนี้เลย
อ่า <laughs> อ่ะโอเคขอตัวเอ็น relax กันนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นไรครับเป็นไร
เคลิ้มค่ะนวดดีจนเคลิ้มนะคะก็พอนวดเสร็จเขาก็อัญเชิญเรามานั่งโซฟาสวยๆเสิร์ฟน้ำขิงร้อนๆจิบนะคะ
อ๋อ
แหม มันผ่อนคลายดีจริงๆนะคะก็ อ่ะอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะคะเข้าไปตะลุยสวนน้ำวานานาวากันค่ะ
ป่ะ แล้วมาที่ Holiday Inn Vana Nava นี่ที่พลาดไม่ได้เลยที่สุดเลยก็คือการ มาเล่นสวนน้ำนะคะเป็นวานานาวา
ตะลุยสวนน้ำค่ะ
Water Jungle นะคะ
ใช่แล
ซึ่ง้เป็นสวนน้ำระดับโลกเลยทีเดียว
ว จับก่อน
ก็อันนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายไงคะ
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าถ้าเป็นแขกที่มาพักที่โรงแรมนะคะก็สามารถเข้าได้เลย
ค่ะ นี่เขามีบัตรเบ่งนะไหนบัตรเบ่งนี่ ทำหน้าเบ่งสิไหน
เป็นคะ
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้เราคือแขกที่มาพักก็ใช้ wristband แตะ
เขาก็คือเวลาเช็คอินเสร็จเรียบร้อยเขาจะให้ wristband มาแบบนี้นะคะก็ตามจำนวนคนที่เข้าพักเลย
ให้มา wristband อันนี้ไว้กินช็อปสบายด้วยนะคะ
เหรอคะ
อันนี้ก็คือแตะจ่ายตังค์เลย บิลเข้าห้องอีกที อ่ะเข้าออกได้ไม่จำกัดนะคะอ่ะคลิปนี้เราก็ปิดตรงนี้ดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราไปดูความสนุกกัน
นะใครอยากจะมาแบบนี้ก็มาได้ที่ Holiday Inn Vana Nava Hua Hin นะคะอ่ะทริปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำให้ดูกันวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเล่นน้ำไหม เล่นถอดแมสเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย